สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับจะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone 13 นะครับเป็นราคาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับวันนี้มีโปรใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 ได้ดูกัน ซึ่งก็จะมีมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตอยากจะซื้อแบบไหนลองดูราคาดูข้อมูลล่าสุดกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ว่าน่าซื้อไหมแล้วก็โปรโมชั่นของค่ายไหนน่าซื้อที่สุดนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องพร้อมโปรกันก่อนนะครับในส่วนของเครื่องเปล่านั้นเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะครับมาเริ่มต้นกันที่เครื่องพร้อมโปรเน็ตกันก่อนจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2022 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากค่ายมือถือค่ายแรกนะครับเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 13 มีขาย 3 ความจุนะครับ 128 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์สำหรับสีมีทั้งหมด 5 สี ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 กิกขายอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 18,700 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบมาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อเครื่องได้ราคา 18,700 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 27,000 บาทนะครับสัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน อินเทอร์เน็ตทั้ง 4G แล้วก็ 5G ใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับส่วนค่าโทรให้เรามาทั้งหมด 1,200 นาทีโทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะครับเฉพาะ 30 นาทีแรกนี่เป็นโปรแรกนะครับถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1399 ซื้อได้ราคา 19,800 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 21,300 บาทนะครับสัญญา 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับค่าโทร 900 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง สุดท้ายเป็นโปร 199 นะครับซื้อได้ราคา 21,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 22,400 บาทนะครับสัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 700 นาทีนะครับโทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน นี่เป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 มี 3 ความจุนะครับ 128 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์สำหรับการซื้อความจุ 128 กิกซื้อได้ในราคา 16,500 บาทนะครับถ้าเป็น 256 กิกก็ 25,000 บาทนะครับส่วน 512 กิกะไบต์ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวมาดูรายละเอียดของโปรราคา 16,500 บาทสำหรับความจุ 128 กิกกันนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 2199 นะครับซื้อได้ราคา 16,500 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 120 นะครับโปร 1499 ซื้อได้ราคา 18,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาทแล้วก็โปร 1099 ซื้อได้ราคา 29,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 นะครับทุกโปรสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนโปรนี้เป็นโปรสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับซื้อได้ราคา 16,500 แต่ว่าถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคา 17,000 บาทก็เพิ่มอีกแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับส่วนค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรถ้าใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 13 เริ่มต้น 16,500 บาทปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย AIS iPhone 13 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของทาง AIS นะครับท่านที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนอยู่แล้วซื้อได้ราคา 22,900 บาทมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,500 นะครับส่วนคนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับก็คือย้ายค่ายมาใช้ AIS จะซื้อได้ราคา 21,900 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้าก็ 1,500 บาทคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา 22,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 เหมือนกันส่วนโปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้า Celenet นะครับซื้อได้ราคา 24,000 โปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นแถวด้านล่างเป็นโปร AIS Best Buy นะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ซื้อได้ราคา 22,400 คนที่ไม่ติดสัญญานะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา 28,900 บาทลูกค้าทั่วไปนะครับราคาปกติ 29,900 นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับในปลายเดือนพฤศจิกายนสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย AIS นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 21,900 บาทนะครับถ้าในที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานี่ก็จะเป็นราคาแล้วก็โปรล่าสุดสำหรับการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบติดโปรนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้ในส่วนของราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับก็มีราคาจากหลายร้านมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิมเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทางร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับช่วงนี้ Lazada มีการจัดแคมเปญ Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 ธันวาคม สินค้าหลายอย่างรวมไปถึง iPhone นะครับก็มีการลดราคาให้ด้วยสำหรับราคาล่าสุดของ iPhone 13 นะครับจากราคาปกติ 39,900 บาท ลดราคาเหลือ 27,600 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 2,760 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 บาท มีให้เลือก 3 สีนะครับสีดำสีชมพูแล้วก็สีแดง ความจุมี 128 แล้วก็ 512 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับในส่วนของการจัดส่งให้ฟรี หรือว่าเราจะไปรับสินค้าที่หน้าร้านของ Banana ก็ได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องโมเดลไทย No Activate จากราคาปกติ 29,900 บาท ลดราคาเหลือ 29,379 บาทนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์มีให้เลือกครบทุกสีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada ท่านชอบของร้านไหนนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ราคาเริ่มต้นที่ 29,500 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ส่วนถ้าเป็นความจุ 512 กิกะไบต์ขายอยู่ที่ 38,500 มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับลด 50 บาท แล้วก็ลด 100 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับอีกร้านหนึ่งจาก Shopee iPhone 13 จะจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับราคาเริ่มต้นที่ 29,900 สำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 512 กิกะไบต์ก็ 38,500 นะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ 200 บาท แล้วก็จัดส่งให้ฟรี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมีครบทุกสีนะครับความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อจาก Shopee ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับ iPhone 13 ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 29,900 บาท ลดราคาเหลือ 26,990 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับอีกร้านหนึ่งเป็นความจุ 256 GB นะครับสำหรับ iPhone 13 จะจำหน่ายโดยร้าน Power Buy นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 13 นะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่า JD Central โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ iPhone 13 ทำตามคำขอของหลายท่านนะครับ ขอราคากันเข้ามาราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนแบบนี้สำหรับโปรโมชั่น หรือว่าราคาจะน่าซื้อไหมท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ True Move H dtac หรือว่า AIS ก็สามารถไปสอบถาม หรือว่าไปซื้อได้เลยนะครับ ที่ศูนย์มือถือรายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ